หัวข้อที่ 5.6 หัวข้อสุดท้ายนะครับ พูดถึงตัวเก็บประจุหรือความจุ นะครับ ความจุของตัวเก็บประจุ ความจุขึ้นอยู่กับอะไรครับนะความจุไฟฟ้าจะเกิดขึ้นเนี่ยที่เราเรียนตัวเก็บประจุเนี่ยนักศึกษาความจุไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถจะจุไฟฟ้าได้อะไร เมื่อเราเอาตัว C เนี่ย นะครับ เมื่อมันเกิดความต่างศักย์ ตกคร่อมมัน ถูกไหมครับตัวนี้เป็น capacitor นะครับ เพราะนั้น ถ้าขยายมาจริงๆมันก็จะเป็นรูปนี้นะครับนะเมื่อมีความต่างศักย์ตกคร่อมนะครับ ฝั่งนี้ขั้วบวก ก็จะเก็บ ประจุบวกไว้ ฝั่งนี้ขั้วลบก็จะเก็บประจุบวกเอาไว้นะครับ เพราะนั้นถ้าฝั่งนี้มีค่าบวก 10 สมมตินะครับ ตัวนี้เป็น 10 คูลอมป์ ตัวนี้ก็จะเก็บไว้ลบ 10 คูลอมป์ นะครับเหมือนกัน ถ้าเก็บไว้100 คูลอมป์ตัวนี้ก็จะลบ100 คูลอมป์เหมือนกันนะครับนะนี่คือนิยามของการเก็บประจุนั้นความจุของมันจะวัดที่อะไรฮะ ความจุหน่วยเป็นฟารัดตัวนี้ ความจุจะวัดที่ประจุตัวนี้แหละที่เก็บไว้เนี่ย แต่ไม่เป็น เอา Q มาบวกกันนะครับ เป็น Q เดียว Q ส่วน V V ที่ตกคร่อมมันตัวนี้นะครับ อย่างเช่น ตัวนี้ถ้าเก็บ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้สมมติมี แหล่งกำเนิด 20 โวลต์ สามารถเก็บประจุบวกไว้ที่ 5 คูลอมป์ แล้วก็เก็บประจุด้านนี้ไว้ที่ลบ 5 คูลอมป์ ถูกไหมครับ บวกต่อบวกได้บวก ลบต่อลบกับขั้วลบนะครับ เพราะนั้น C ตัวนี้จะมีความจุเท่าไหร่ครับ C เท่ากับ Q ส่วน V จะเท่ากับ 5 หาร 20 ฟารัด นะครับนะที่มาของมันเอาง่ายๆอย่างนี้อาจารย์ เนื่องจากต้องทำคลิปสั้นนะครับ ไม่มีเวลานะเพราะมันจะเกิดจาก บาง จะมองตัวนี้เป็นแผ่นที่ขนานกันก็ได้นะครับ มันทำจากโลหะเฉพาะของมันนะครับ เราไม่พูดถึงตัวนี้ เก็บ Q ไว้ เพราะนั้นการเก็บประจุจะต้อง มีแผ่นโลหะที่ วางขนานอยู่ใกล้ๆกัน นะครับ แล้วก็ไปต่อกับ แหล่งกำเนิด บวกลบถึงสามารถจะเก็บประจุได้ แล้วมันจะคายประจุเมื่อไหร่ คายประจุเมื่อมีการ ตัด อะไรให้มันสามารถคายประจุมาสมมติเส้นลวดนี้ขาดนะครับ หรือ short circuit อะไรพวกนี้นะครับ มันเอาไว้คายประจุ อันนั้นเดี๋ยวลองดู หัวข้อโจทย์ของเราในเรื่องนี้นะครับ ตัวอย่างที่ 5.4 นะครับนะบอกว่า ตัวเก็บประจุตัวหนึ่งนะครับ มีสารไดอิเล็กตริกเป็นไมก้า C ตัวนี้เป็นไมก้าเคยได้ยินนะ ทำจากไมก้านะครับ มีค่า ER ตัวนี้นะครับคือค่า ความซึมซับนะครับในอากาศนะครับ ER ตัวนี้เป็นของไมก้า ในค่าซึมซับของสนามไฟฟ้าในอากาศจะเป็น epsilon 0ตัวนี้แต่ถ้าเป็นสารไมก้านะครับมันบอกว่า ER เนี่ย สัมพัทธ์กับ ตัวนี้นะครับ ER เนี่ยเป็นกี่เท่าของมันเพราะนั้น E ของไมก้าก็จะเป็น หารด้วย E0 ตัวนี้นะครับแล้วตัวนี้ไม่ใช่จะบอกว่า ER เนี่ยมันเป็น 6 เท่าของ E0 E ของไมก้านะครับจะเป็น 6 เท่าของ ตัวนี้เป็นของไมก้า นะครับบอกว่าเป็น 6 หมายถึงว่า ค่า permittivity นะครับของสนามไฟฟ้าเนี่ยในอากาศเนี่ย E0 เนี่ยเป็นเท่าไหร่ของไมก้าเนี่ยมันเป็น 6 เท่านะครับเขาจะไม่บอกว่าไมก้าเป็นเท่าไหร่เขาจะบอกว่าเป็นกี่เท่าของในสภาพอากาศนะครับ มันเขาให้ค่าตัวนี้ของไมก้ามาเป็น 6 นะครับเพราะนั้นเราก็เลยว่า ER เท่ากับ E ไมก้าก็คือเท่าไหร่ครับ E ของไมก้า ก็จะเท่ากับ ER ที่สัมผัสที่โจทย์มาให้นะมันเป็น 6 เท่าของ E 0ก็เอา 6 เนี่ย ไปคูณ E 0นะครับก็6เนี่ยไปคูณ E 0ค่านี้ไปอ่านดูในหนังสือนะครับค่า epsilon 0ตัวนี้เคยสอนแล้วนะครับอาจารย์จะไม่พูดถึง ลบออก ทีนี้มาดูนะครับจะบอกว่าตัวเก็บประจุนะ มีสารไดอิเล็กตริกเป็นไมก้านะครับโดยมีค่า ER เท่ากับ6พื้นที่ของแผ่นตัวนำเท่ากับ10ตารางนิ้วนะครับ แผ่นตัวนำทั้งสองที่ จะต้องมีค่าเท่ากันนะครับแผ่นตัวนำในการคำนวณค่าเก็บประจุเนี่ย ทั้งสองเนี่ยอาจารย์ขอวาดต่างหากนะครับ ตัวนี้จะมีพื้นที่ เท่ากัน อันนี้จะเป็น10ตารางนิ้วนะครับ นิ้วยกกำลังสองอาจารย์เขียนง่ายเพราะนั้นพื้นที่ตัวนี้จะเท่ากัน10ตารางนิ้ว นิ้วยกกำลังสองนะครับโจทย์บอกให้ว่า1นิ้วเท่ากับนี้นะ1นิ้วเท่ากับ 0.025 เมตรเราต้องเปลี่ยนเป็นเมตรนะครับเพราะนั้น1ตารางนิ้วก็ถูกไหมครับกว้างคูณยาวถูกไหมเป็น2มิติเพราะมันก็เลยเป็น กว้างคูณยาวก็เลยจับตัวนี้ยกกำลังสองถูกไหมครับ เพราะนั้น 1 ตารางนิ้วเท่ากับ 0.0254 ยกกำลัง2ตารางเมตรนะครับ เพราะนั้นไปแทนในสูตรมันเป็น 10 ใช่ไหม1ตารางนิ้วมีค่าเท่านี้ 10 ตารางนิ้วก็ไม่ฮะ10 เท่าก็ 10 ไปคูณ ถูกไหมครับนะเพราะนั้น พื้นที่ของ 10 ตารางนิ้วจะมีค่าเป็นกี่ตารางเมตรครับไปดูนะ 6.45 คูณ 10 กำลังลบ 3 เมตรนะครับ D คือระยะห่างตรงนี้ D คือระยะห่างตรงนี้ครับ D ห่างเท่ากับกี่นิ้วครับ D ห่าง ทั้งสองตัวนำนี่อยู่ห่างกัน 0.01 นิ้วนะครับก็เอา 0.01 ทำเป็นเมตร นะครับทำเป็นเมตรก็จะได้ 2.54 คูณ 10 กำลังลบ 4 ถูกไหมฮะกำลังลบ 2ลบ 3ลบ 4 ถูกแล้วนะครับตัวนี้ดี ค่า permeability ของไมก้าบอกไปแล้วนะครับ เป็น 6 เท่าของค่า permeability ในอากาศนะครับ ฟารัดต่อเมตรนะครับดังนั้นแทนค่าได้ แทนค่าได้เป็น C เท่ากับอะไรครับย้อนไปดูสูตร C เท่ากับ C เท่ากับ เดี๋ยวอาจารย์ไปดูในสูตรอาจารย์ไม่ได้พูดถึงสูตร แป๊บหนึ่ง C มีค่าเท่ากับแป๊บ ดูสูตรตัวนี้ก็ได้นะครับ C มีค่าเท่ากับอะไรครับ E ของไมก้า 6.4 ก็คือ S ส่วน D ระยะห่างนะครับ แทนค่าลงไปนะครับ 6 epsilon 0 permeability ของไมก้านะครับเป็น 6 เท่าของในอากาศ นะครับ คูณ S นะครับคูณ S ต่อ ds เท่ากับ 6.45 พื้นที่ผิวนะครับทำเป็นหน่วยตารางเมตรนะครับ หารด้วยระยะห่างทำเป็นเมตรออกมาได้ 1.349 นาโนฟารัด นะครับ